ยังอยู่กันที่ Indore Street Food Clean Street Food Hub นะคะ อยู่ตรงนี้เนี่ย ถ่ายอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมด ต้องอยู่สักเดือนหนึ่ง ร้านเยอะมาก เดินมาร้านนี้ค่ะ นี่คือหม้อโยเกิร์ตนะคะ และที่เห็นเป็นลูกกลมๆ ทรงแบนนะคะ สีเหลืองคือบรา บราก็คือถั่วค่ะ ถั่วอุรัตนะคะ แช่น้ำ แล้วก็บดเอาไปทอด แล้วเขาก็มาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ เขาเรียกบรา และที่เขากำลังหยอดลงไปก็คือดาฮีโยเกิร์ตนะคะ เขาเรียกดาฮีบรา เสร็จแล้วก็ปรุงรส ใส่เกลือดำ ชาร์ตมาซาล่า พริกแดง โกกี้คือพริกไทยดำ เอานึกไม่ออกอีก ผงยี่หร่า นะคะ จะให้รสเค็ม เค็มเค็ม เผ็ดเผ็ด พ่อห้ามนะคะ ไม่ให้ใส่สีแดงๆนะคะ มันคือมิทาชัตนี่ น้ำจิ้มหวาน พ่อไม่ชอบหวานนะคะ ให้เขาใส่น้ำจิ้มผักชีได้ ขายถ้วยละ เจ็ดสิบ รูปีนะคะ ยี่สิบแปด บาท ให้บาร่าหนึ่งลูก แล้วก็แผ่นปาปรีนะคะ แค่ สองสาม ชิ้น โยเกิร์ตหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่ง โอเค เป๊ะ ลักษณะเหมือนต้องใส่สเต็ปนี้นะคะ จะไม่เกินกว่านี้ เดี๋ยวมันจะล้นถ้วย อร่อยใช่ไหมพ่อ พยักหน้ายังไม่ต้องพูด แต่ว่าในโยเกิร์ตอันนี้เขาใส่น้ำตาลนะคะ มันก็จะหวานนิดนึงอยู่แล้ว ตกลงว่าอร่อย เห็นไหม พ่อ เขารู้แก้วพ่อกันหมดแล้วนะ กินร้านไหนก็อร่อย แต่คือร้านที่เรามาเลือกกินนะคือคิดแล้วไงว่ามันจะต้องอร่อย แล้วผลมันก็ออกมาว่าอร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านที่พ่อพามาชิมอ่ะส่วนใหญ่มันถึงอร่อยไง หาได้ยากที่ไปชิมร้านไหนแล้วจะไม่อร่อย เพราะเราเล็งไว้แล้ว คนเยอะเอ่ย ขายดีเอ่ย อ่า มันก็เป็นปัจจัยที่บ่งบอกได้ว่าร้านนั้น รสชาติดีนะคะ แต่โยเกิร์ตเขาแบบเข้มข้นมากเลยอ่ะ คนชอบโยเกิร์ตเห็นแล้วใจละลาย เสร็จจากร้านนี้แล้วนะคะ ถ้าเรายังชิมกันไหว ก็เดี๋ยวจะ ไปชิมกันต่อค่ะ พ่อบอกว่าลำบากพ่อแท้ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ